สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่เบิร์ดทุกคนเบิร์ดทั้งมงสบอนแหละพี่น้องพบกับเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลตอนนี้ก็ลงมาตลาดบางกะปิพี่น้องเอ้ยนี่ ลงมาพาสกูลลงมาสมัครงานพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่เอาเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นอยากได้คนอยู่นำเพิ่นเลย ตลาดบางกะปิ ปลานิลพี่น้องสดๆเลย ข้าวแพะข้าวขนมจีน เด้อเอา ตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วพี่น้อง นี่เด้เราเฮ็ดกระปุ้นอยู่พี่น้องเอ้ย แม่เบาปาน อันนี้เป็นปล่อยให้มันแห้งพี่น้อง อย่างไปร้านขนมจีนเข้าไปถ่ายพี่น้องเลยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องขอโทษถ่ายเป็นเป็นตอนเป็นตอนนั่นแหละ คลิปนี้ก็เป็นมาหางานพี่น้องเลย ตอนนี้ออกมาทางถนนใหญ่พี่น้อง อ่ะโอเค เข้ามา ไป ห้อนปักซอยเห็นเจ้าอ้อมเหมือนคาย ก็เลยครับ เดี๋ยวเจ้าอ้อมคายมาเลย เพราะว่ามันคายพักพี่น้อง อืม มา ลิ้นน้ำลานตอนนี้ครับพี่น้อง ลูกลุงของลงลิ้นเนี่ยพี่น้อง
เก็บให้หลานหน่อย
แต่แม่มันใส่เน็ตกูก็ใส่กูก็เลยเติม
อืม
เก็บให้หลานหน่อยอ่าอ่าถ่ายเอากับหลานนี่นะ กับหลานน้อยนี่นะ
เจ้าคูณเพิ่นมาลิ้นน้ำลานพี่น้องเอ้ยลูก ลูกลุงลิ้น
ลูกอ้ายเพิ่น
อืม <laughs> เดี๋ยวทางเขามาพี่น้อง เพิ่นอยู่ติดกับ ห้องอะไรติดกับคอนโดสาว อ้อม นี่นั่งอยู่กับลูกเพิ่น
น้ำยังมันอาบเลย ว่าตื่นสายแล้วผมนอน
<laughs> กำลังเพิ่นลิ้นเพิ่นก็หลายนะพี่น้องนี่ บ่จักม้าบ่จักสิงโต อืม
นี่
อ้ายบ่จัก มีหยังอะน่ะดาบ <laughs>
ดับมีด ดับมีดดับมีดดับมีด ดับมีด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 
โทรศัพท์ซื้อมาครับขับถิ่นจนหมด
ใครใครถูก <laughs> ขี้ดื้อ
นี่นะนี่ เอาไว้แล้วเออ
ขี้ดื้อนะอ้าว เออ มาเด้ลูกเพิ่นนี่แหละ
มันมุนน้อยหนึ่ง
อ้ายชาวคูณเนี่ย
ก็คือ
ลูกพี่ลูกน้องอะพี่น้อง
เริ่มตี
น้อยหนึ่งก็ได้
<laughs>
เออ
มา
แน่ จอกหล่นล่ะ
จะหน่อยก็เข้าโรงเรียนแล้วเนาะอ่ะ
สามขวบเลย
เออ เรียนอยู่พี่บ่
เมื่อกี้ได้ขอคำแม่กับลูก
อืม
มันสามขวบมันก็ลงมา
เออ
เออเออเออ
<laughs> ซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ย
ใช่เหรอ
อืม
เรียนนะ
ซอยเข้ามาทางนั้นมันสิเป็นถนน มันเป็นแต่ละห้องพี่น้องเอ้ย
เลยเหยียบ
มันมีช่องสั้น
เดี๋ยวนี้
เป็นอยู่ห้องสุดหมู่
เนี่ยเลย
เนาะ
มัดมัน
ตะกี้โอ้ยอยากยังกูก็ได้กินเลย อยากยัง
พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกัน
ห่อสามสิบหรือสี่สิบบาท
ข้าวนี่ก็ยี่สิบบาทเลยนะ
กับ
ห่อละยี่สิบเนาะ
สุปหน่อไม้กับ
ห่อเอาน้ำปลานี่ค่ะ
ไก่ทอด
ห่อกี่บาท
นี่นี่ก็บ่ตามก็ห้าสิบเลยนะหรือสี่สิบอ่ะ
สี่สิบบาท
ไก่นี่ก็ได้ยี่สิบบาท
สาวอ้อมก็ตี
กินได้ไหมพี่ดัง
เอาเลย
กินเอาไหม
มือเขาจะแกล้งทำไมเขาจะเอาบ้านทำไมอยู่ร้านเด้อติ เจ้ากล้าว่าสิขายเบิดแล้วเจ้าแกงเขาใจแพงเลยจะย้อนย้อนใหญ่
ดูว่าหลายเรื่องลงจากรถมากระปอกไว้โหลดซองเน่า
เออหั่นหั่นหั่นทาแล้ว
บ่ต้องหันไหน <laughs> พอไปซื้อก็พอแล้ว
อะไรลูกอะไร เอาอะไร
นี่นะนนนี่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 
<laughs>
ฮะเอาอะไร
หลานกินนมอยู่
เอาอะไร
จะเตะเขาใจแพงไว้แล้ว
ฮะ ว่าเหมือนที่แม่เลยเว้ย
<laughs>
เขาก็สิเบิดหลายออก
อยู่บ้านนอนนอนสิบโมงตื่นก็ได้กิน
แล้วก็ไล่อยู่เวลาไปสู่อันแล้วก็ได้
เออ
มื้ออื่นยังกินได้เขา
ไล่
ยังบ่
อันนี้ฮะ
ยังบ่แข็ง
ยังบ่แข็ง
เขาหลังเราไปซื้อได้ได้ไล่หมู่ก็ได้ไล่สามสิบ
อันนี้ฮะเราหนึ่งมาแตะพุ่นนะหรือว่าหนึ่งในร้านบ่
หนึ่งมา
เออ
มีแต่ทอดหมูซื่อๆตีอยู่
เอาแม่ปลาไปทำ มีแต่ทอดหมูซื่อๆ
ไม่ได้ทอด กระเจ้าบ่ทอดตัวนั้น
ผู้ที่ว่าผู้ชายหั่นเด้พี่นะ คนใจก็มึงมาปักเทบ่
เขาเห็ดมาจะว่าไง
เออ
ในการแล้วก็ว่ายังดีได้เฮ็ดมาเฮ็ดอีกก็บ่ได้ไล่ยางเนาะออกไปขาย
ลง
ที่มาอัดคลิปนั่นนี่เออ
อีโตมาตอนนั้นน่ะผู้ที่สองบ่
อืม
แม่น
ผู้ที่ชอบ
เอาละพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า
ได้กินกุ้งตัวใหญ่ได้ได้ได้สองตัว
มักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้อง
คนละ